สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็กลับสวัสดีทางฝั่งพี่น้องนะครับช่องทาง YouTube ด้วยกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่นะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆมัดรวมสามนอยนะครับผมหลักๆนะครับในสูตรนี้นะครับผมก็จะเน้นให้ในรอบปกตินะครับผม ก็นะครับสวัสดีวันนี้นะครับพี่ๆแนวทาง แนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆแนวทางเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าก็ถือว่ามาในตัวเน้นหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ตัววิ่งรูดหนึ่งคู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับมาในตัวรองนะครับวิ่งรูด ก็เมื่อวานนี้ผมให้วิ่งเจ็ดนะครับพี่ๆวิ่งเจ็ดกับรูดแปดเนาะนะครับวิ่งเจ็ดกับรูดแปดนะครับพี่ๆผลรอบเฉพาะกิจก่อนนะครับห้า สาม หกหรือห้า สาม เจ็ดกับห้า หกนะครับผมถ้าเกิดใครเอาเจ็ดไปวิ่งนี่เข้าไปในที่สามเจ็ดนะครับในเลขบนนะครับผมรอบเฉพาะกิจเนาะเพราะว่ามีบางพี่ เอฟ ซี นะครับอาจจะนำแนวทางตัวเลขนะครับไปเสี่ยงโชคในรอบนี้นะครับเนาะก็แสดงความดีใจด้วยนะครับถ้าเกิดมีโชค ก็สลับรอบพิเศษนะครับตัวรองที่ผมเน้นให้นะครับตัวรองนะครับสี่ แปด สามกับสี่ เจ็ดนะครับพี่ๆวิ่งเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดมาเข้าที่สี่ เจ็ดในเลขล่างนะครับมาแล้วหนึ่งเด้งนะครับผม แล้วก็แปด สามนะครับแปด สามมาเข้าตรงๆนะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับที่ แปด สามนะครับเข้าตรงๆเลยในรอบพิเศษเด้งอีกแล้วนะครับ ถือว่าสายวิ่งสายรูดก็โอเคนะครับมาตรงๆแบบนี้นะครับเสียดายที่ไม่ได้เจาะให้นะครับผม ส่วนในรอบปกตินะครับสี่ แปด สี่ สามกับ ศูนย์ ห้านะครับในรอบนี้ของเรานี่หลุดไปนะครับเสียดายแปดไปอยู่หน้านะครับพี่ๆนะครับแปดไปอยู่หน้านะครับถ้าเกิดเนี่ยแนวทางเขาออกเหมือนกันเลยนะครับอันนี้สี่ แปด สาม อันนี้แปด สี่ สามเนาะ ถ้าเกิดในรอบปกติเนี่ยเป็นสาม แปด สี่เนี่ยเออเรายังจะได้เฮกันสายรูดนะครับผมเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับในรอบปกตินะครับแปดไปอยู่ข้างหน้านะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าเกิดใครตามนะครับเนาะหก หนึ่ง ศูนย์กับศูนย์ แปดนะครับของเรามาเข้าแปด ศูนย์ ศูนย์ แปดในตัวนี้นะครับพี่ ในรอบ วี ไอ พี นะครับสายวิ่งสายรูดตัวเจาะก็มานะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับที่มีโชคลาภก็ ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับผมเนาะวันนี้นะครับพี่วันนี้ผมก็มีนะครับสำหรับท่านใดเนาะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ บ้านบ้านเขาเรียกอะไรบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็คือท่านใดที่นะครับอาจจะอยู่บ้านเก่าแล้วนะครับเนาะอาจจะไม่มีดวงหรือว่าอาจจะไม่มีโชคลาภนะครับก็ลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ก็คือบ้านนะครับขุมทองนาคานะครับผมเนาะเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับพี่เนาะก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับอาจจะมีโชคลาภนะครับก็เข้าไป กดเข้าไปทักทายนะครับเดี๋ยวมีแอดมินต้อนรับนะครับพี่บ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะนะครับอาจจะเฮงๆรวยๆปังๆก็ได้นะครับพี่เนาะได้แนวทางของแอดไปแล้วก็ลองไป เปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับพี่ๆนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเนาะขุมทองนาคานะครับพี่ใต้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้นะครับพี่ๆเนาะนะครับผม ก็ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม แนวทางก็มีหลุดมีเข้าได้เสมอนะครับ สำหรับนะครับผมวันนี้นะครับในตัววิ่งนะครับในตัววิ่งลูดนะครับผม ตัววิ่งผมให้ไปที่เลขสามนะครับผม ส่วนสายลูดนะครับผมสายลูดนี้ผมยังฟันไปที่เลขแปดนะครับก็คือแปดยังเด่นอยู่นะครับ จะเน้นให้ในรอบปกติ นะครับ เน้นให้ในรอบปกตินะครับผมลอง รอบพิเศษ นะครับลองรอบพิเศษนะครับพี่ๆ เมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี เนาะที่มีโชคลาภในรอบพิเศษกันเมื่อวานนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยขอขอบคุณจากใจนะครับเนาะได้ค่า ได้ค่ากาแฟให้แอดด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยขอให้ท่านพี่เฮงๆรวยๆแบบนี้ทุกวันนะครับผมเนาะ ส่วนสายรูดนะครับผมผมให้นะครับก็จะมี แปดศูนย์นะครับ แปดหนึ่งนะครับผม แปดสองนะครับ แปดสามนะครับผม แปดสี่นะครับ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด และก็แปดเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้อันนี้คือสายวิ่งสายลูดนะครับ ส่วนสายเจาะนะครับผมก็จะเจาะให้ห้าคู่ สายเจาะ เมื่อวานนี้มาหนึ่งคู่นะครับ วันนี้ผมให้ไปที่แปดหนึ่งนะครับผม แปดสองนะครับ แปดสาม แปดหก แล้วก็แปดเจ็ดนะครับพี่ๆ อืม ต้องขอโทษด้วยนะครับน้องมือโดนกล้องนะครับผม มือโดนกล้องนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ดนะครับพี่ๆ นะครับสำหรับตัวเจาะของเราเนาะ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับสามตัวผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขสี่นะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นที่ สี่แปด สามนะครับ สี่แปดหก นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่ๆอย่างที่บอกนะครับเนาะใครที่ยังไม่มีบ้านนะครับเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากลองเปลี่ยนบ้านนะครับอยากลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูก็ลองเข้าไปนะครับลองเข้าไปหาน้องแอดได้นะครับบ้านนะครับขุมทองนาคานะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ ไว้ปักไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆเนาะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็กดเข้าไปนะครับเดี๋ยวมีน้องแอดมินต้อนรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับเฮงเฮงๆรวยๆกันนะครับผมเนาะขอให้รับทรัพย์กันในวันนี้นะครับเด้งๆกันไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับพี่ นะครับก็ฝากนะครับติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ